ก็โอเคก็ที่แรกก็ต้องขอบคุณทุกคนครับตั้งแต่ไล่ตั้งแต่นักเตะไอทีมงานสตาฟและก็ผู้บริหารที่ทุ่มเทอย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์ที่เราแก้ไขในสถานการณ์ที่แมตช์แรกเนี่ยเราแพ้ในบ้านเนี่ยแต่วันนี้เราพยายามทำแล้วก็แก้ไขมันก็เกิดในวันนี้ก็โอเคได้3แต้มครับ
แล้ววันนี้ดูจัดตัวนักเตะคือผสมผสานทั้งตัวเก่าและตัวใหม่ๆพอใจน้องๆเลยไหมครับ
ก็ที่จริงเนี่ยนักเตะเราเนี่ยหลายคนยังอยู่ในช่วงของการบาดเจ็บหลายคนอยู่ครับแต่เราก็ผสมผสานระหว่างรุ่นน้องรุ่นพี่แล้วก็มาแมทกันอย่างน้อยก็ให้รุ่นพี่ประคองรุ่นน้องก็ผลออกมาก็โอเคในระดับหนึ่งครับ
เกมหน้าครับที่จะเล่นกับพัทลุงมีการวางแทคติกแบบไหนบ้าง
โอเค ผมดูแล้วพัทลุงก็ เล่นในบ้านก็วิ่งสู้ฟัด 100% เราก็ต้องแก้ไขแล้วก็ต้องซ้อมตามเทคนิคที่เราต้องการแล้วก็อย่างน้อยเราก็สามารถผมเชื่อว่าเรามีเฮแน่ถ้าเกิดไปเยือนพัทลุงครับ